อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้นะเป็นไขควงใครจะมีแบบสั้นแบบยาวได้หมดนะครับทีนี้เราจะมาอธิบายก่อนว่าการที่เราจะใช้อุปกรณ์นี้ใช้อะไรกับไอตัวคาบูนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมนัทจุกมินิไบค์นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะฮะ วิธีการสตาร์ทให้มันติดง่ายติดยังไงมี EP แรกที่ผมลงไปแล้วนะก็มีขั้นตอนตามที่ดู EP แรกเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูนะ EP แรกนะครับแต่อันนี้เป็น EP ที่2ถ้าใช้ EP แรกแล้วเนี่ยวิธีแรกแล้วเนี่ยมันไม่ติดทำยังไงนะครับจอดทิ้งไว้นานทำยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะผสมน้ำมันนะฮะผสมน้ำมันใหม่นะอย่าลืมนะครับต้องเป็นกลวยที่มีกรองน้ำมันนะครับเพื่อความสะอาดเราจะได้ไม่ต้องล้างคาบูบ่อยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันใหม่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันเลยนะครับ เป็นน้ำมันใหม่เนาะเทไปเลย เมื่อเราเติมน้ำมันใหม่แล้วนะฮะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้นะเป็นไขควงใครจะมีแบบสั้นแบบยาวได้หมดนะครับทีนี้เราจะมาอธิบายก่อนว่าการที่เราจะใช้อุปกรณ์นี้ใช้อะไรกับไอตัวคาบูนะครับก่อนอื่นคือเราจะต้องขันเนี่ย น็อตใต้คาบูนะฮะมองเห็นไหมนี่เอียงให้ดูเป็นน็อตตรงนี้นะขันเพื่อถ่ายน้ำมันเก่าออกนะครับเพราะว่าน้ำมันเก่าเนี่ยมันจะมีน้ำมันอุตุรุกองเขาเรียกว่า น้ำมันบูดน้ำมันเน่าน้ำมันเสียนั่นแหละครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องถ่ายออกก่อนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายออกให้ดูเลยนะ ค่อยๆขันออกมานะตัวนี้นะไม่ว่าจะเป็นตัววิบากหรือจะเป็นตัว มอเตอร์ไซค์จิ๋วเนี่ยเราก็ใช้วิธีเดียวกันนะ เดี๋ยวเราจะดูชัดๆกันเลยนะครับว่าน้ำมันเก่าเนี่ยมันออกมาเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับวิธีแรก EP แรกเนี่ยใครทำแล้วสตาร์ทก็ยังไม่ติดนะใช้วิธีนี้นะ เห็นไหม ปุ๊บเนี่ยมันจะมีน้ำมันที่มันใสกว่าเดิมเห็นไหมน้ำมันเก่าก็คือมันจะข้นๆนะ อันนี้เราก็ขันปิดเลยนะครับ อุดกลับเลยนะครับ อุดกลับเลย ปิดให้แน่นนะ โอเค ตามนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะยกโช้คน้ำมันขึ้นแล้วจะสตาร์ทให้ดูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ยกโช้คน้ำมันขึ้นนะครับ กดลงนะครับ นะติดแล้วเห็นไหม โอ้ย เป็นไงเราก็สตาร์ทติดง่ายเหมือนเดิมนะนี่เห็นไหม วิธีนี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการที่เราจะทำให้รถสตาร์ทติดใครที่หาวิธีอยู่ดูอันนี้เลยนะ EP 1 นะลองทำตามคลิป EP 1เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูนะ EP 1 แล้วก็อันนี้เป็น EP 2 นะครับสำหรับใครที่ใช้ EP 1 แล้วรถยังสตาร์ทไม่ติดก็ใช้เป็น EP 2 เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับกดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปเลยนะครับว่า จะมีวิธี EP 1 นะครับวิธีการผสมน้ำมันนะครับอยู่ใต้คลิปหรือไม่ก็กดดูด้านบนได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับการสตาร์ทรถทำยังไงให้ติดถ้าจอดทิ้งไม่นานนะครับไปละบ๊ายบาย